โอเคฮะกับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' กับผมก็แบบเช่นเคยนะฮะไอชิไก่อีกแล้วเหรอวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน mod mod หนึ่งที่ผมไปเจอมาจริงก็ไม่ใช่ mod หนึ่งหรอกก็จะเป็นสาม mod ฮะวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะมาเล่นทั้งสอง mod แล้วกันนะ mod แรก mod ที่มีชื่อว่า Saturday Night Smooshing ชื่อไม่ใช่แบบ Mario and Sonic Cruising โอ้โห มึงอย่ามึงอย่า ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าแม่งน่าจะฮาดีว่ะคือมันน่าจะมีมดี ซึ่งใครที่ไม่รู้เนี่ยมันนี้มีที่มาจากมีมหนึ่งที่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาจริงมันคืออะไรนะ ไอ้เหี้ยกูไม่อยากดูเลย What the fuck bro ปิดเลยกูปิดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยพอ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 โอ้ยก็จะไปหาดูที่มาที่ไปสักหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ย กูกูเอา holy water มาล้างตาได้ไหมเนี่ยเออก็เอาได้เป็น mod มี mod หนึ่งแล้วกันนะที่อาจจะมีความฮาอยู่หรือว่าไอคลิปภาพมันจะบาดตาหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็อีก mod หนึ่งที่ผมน่าจะมีโอกาสได้วันนี้ก็คือ mod ของเจ้าของ The Frank of แปดสิบเจ็ด Collection ฮะซึ่งเจ้าของ mod นี้ mod ที่ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นอ่าอันนี้คือผมคุ้นหน้าเขานะคือก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ทำคลิปคอนเทนต์กับพวกเกมนั่นแหละซึ่งอันนี้เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแต่สุดท้ายมันมาจบที่ตรงนี้ฮะซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าเนี่ยมันเนี่ยอันนี้เป็นแบบการแบบ boost system เลยผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นลูกเล่นในเกมหรือว่ามันเป็นแค่ฉากที่มันโผล่มาเฉยๆนะถ้าเป็นลูกเล่นในเกมนี่คือมันจะดีมากเลยเพราะว่าในตัวของ Friday Fun Friday Night Freddy ภาคสามเนี่ยมันจะมีระบบระบบหนึ่งที่เราจะต้องอ่าซ่อมแก้ไขพวกระบบในร้านค้านะเพื่อไม่ให้เจ้าตัวของไอ ไอเปรตนี่มาถึงตัวเราฮะโอเค เราไปเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เอาไว้ทีหลัง <laughs> มันดูน่าจะโอ้ shit bro โอเคปะเราไปเริ่มจากนี้ก่อนแล้วกันฮะปะ โอเคฮะ มีสองอันด้วยกันเนาะอันแรกเป็นอันที่นั่นแหละ อันนี้ผมไม่รู้มีที่มาที่ไปของมีมเลยอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจนะพอพอไม่ได้เล่นเราอาจจะไม่เข้าใจอะแต่ว่าโอเคไหนๆก็ไม่เล่นแล้วเราก็รอให้มันหมดเลยด้วยกันฮะ ไม่มีโหมด เปลี่ยนโหมดไม่ได้ด้วยโอเคปะ week แรก อันนี้เป็นหน้าของไอ้ Friday Freddy ภาคสี่นี่หว่า โอเคมาแล้วฮะ เออเออโอ้โอ้เพลงมัน แต่คุณไม่เข้าใจเขาพูดอะไรวะเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่ากำลังอัดคลิปเกมของ Five Nights Freddy ภาคสี่อยู่แล้วก็พูดเปิดคลิปอะไรประมาณนี้ฮะ ที่ผมเดานะ ว่ามันอยู่ตรงหน้าไอ้นี่หน้าเมนูตรงเข้าไปเล่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเพลงมันดีว่ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหเรื่องกระดาษผู้ที่เขียนมันยังมันได้ขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหต้องไปหาดูสักหน่อยแล้ว <laughs> What อะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ ก็จะเป็นเพลงอย่างมันเลย เออ แต่โหแต่แต่เราไม่เข้าใจที่มาที่ไปของไอ้ตัวนี้อ่ะเราเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ย ก็แค่เขาเล่นเพลงเฉยๆอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นมีมของชาวต่างชาติก็ได้นะเออจบไปแล้วฮะอย่างเร็ว <laughs> อย่างเร็ว โอเค อันที่สองอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราตกใจหรือเปล่า แล้วเราก็ปิดไม่ได้ด้วยก็เตือนไว้ก่อนแล้วกันอะไรประมาณนี้เมื่อกี้นี้ครับ อ่านี่ไงหน้าบูธ เฮ้ยเดี๋ยวนะจอบั๊กปะเนี่ย ไม่เป็นจอบั๊กปะเนี่ย ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เฮ้ยอันนี้เรากำลัง reboot ทั้งหมดโอ้ <laughs> เป็นคนเดิมไม่ได้ว่าอ๋อ เดี๋ยวนะทำไมหน้าเมื่อกี้เป็นหน้าควักสี่ไม่ใช่หรอ โอ้ไอเชี่ยมันร้องด้วยวะ โอ้ shit โอ้โห โอ้โหมันอ้าปากแล้วมีตาข้างในด้วย คือถ้าคนที่ไม่รู้ก็คือในตัวของไอตัวหาเนี่ยมันมีมันมีศพคนอยู่เว้ย อืมในเรื่องอะนะ ไอตัวของสปริงแท็บมันมีศพคนข้างในอยู่ ไอจริงมันจะเห็นแค่เป็นแค่ไอกระโหลกของปากนะที่เห็นที่มากสุดในตัวของอันนี้นะ ของเกมหลักมันจะเป็นแค่ปากเว้ย หลอนดีไหมหลอนนะ อยากรู้เลยว่าตอนศพเน่าเนี่ยคือมันจะเป็นยังไงวะคือหนอนก็จะเต็มตัวผมนี่ใช่ไหม เพลงอย่างมันเนี่ยเราไม่รู้ที่มาที่ไปของมอดนี้เลย โอ้โหดูมันร้องเลย ไหนวะตอนแรกก็บอกว่าเหมือนจะมีเป็นช็อต jump scare ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ไม่เชิง jump scare เลยเป็นแบบแสงอะไรประมาณนี้ไม่เห็นมีเลยฮะ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้นี่อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอก ไอ้เพื่อนเราต้อง reboot system นะเพื่อน เอาหน้าเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วก็กด reboot system ซะไม่งั้นมึงตายแน่นอน <laughs> ผมว่าในคลิปที่เขาเล่นเกมนี้มันน่าจะฮาสุดจนคนก็ต้องทำมีมอ่ะเออพอดูจากเสียงมันก็น่าจะฮานะ เนี่ย fuck you มีฤดูกลางด้วย fuck you fuck you โอ้ยจะตายแล้วโอ้ชิต ว้ายโดนตาย บ้าเอ้ยกล้วยกล้วยอะไรวะนี่เมื่อกี้ตอนท้าย โอ้ เออจบแล้ววันนะไม่ดึงนะผมอยากรู้ว่าเขาจะมีทิ้งลิงก์ต้นฉบับจากตัวของมอดมาให้หรือเปล่า มันต้องมีดิ อ๋อไอ้นี่ไอ้ฉากนี้มันคือภาคไหนวะภาคสามเหรอ อ่านี่ไงที่เขาอ้าปากแล้วก็แบบ <laughs> อ้าวนี่ไงตรงไอ้หน้าปกคลิปเลยอ๋อมันคือที่มาจากนี้ ช่องหลังคนนี้ก็คือมาร์คเคิลเหรอ มาร์ค มาร์คอะไรสักอย่างเรียกว่าไม่ออกอีกแล้วใช่ไหม แล้วก็ยาวอ๋อแล้วก็อย่า อ๋อนี่ไง is that the way อะไรสักอย่าง อ่าอันนี้คือช่องหลังของเขานะฮะโอ้โหสิบเอ็ดล้านเลยเหรอนี่ฮะคนนี้ อันนี้เพลงมันดีนะแต่ด้วยที่เราไม่รู้เนื้อเรื่องตอนแรกก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกูแค่เข้ามาเล่นเพลงเฉยหรือเปล่าวะเนี่ยเออ ก็ถือว่าจบไปแล้วกันฮะโอเคมา mod ที่สอง <laughs> กูไม่อยากเล่นเลยแต่ไอ้ mod นี้มันคือตัวเด่นของคลิปนี้เลยเนี่ยโอเคฮะไปดูกันดีกว่า Hello Hello bye Welcome to my Minecraft มันก็แค่ mod ธรรมดาธรรมดาที่มีโซนิกกับมาริโอโอ้เชไอ้แค่รูปนี้เลยนี่หว่า โอ้ my god คุณเลยจากตรงนี้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เผื่อมีเนื้อเรื่อง <laughs> เอาเราจะสุดอืม ดูดดื่มซะเหลือเกินในพวกนี้อ๋อ <laughs> มาละ ไอ้เดี๋ยวนะเพลงมันสไตล์คล้ายๆกับของเมื่อกี้เลยว่ะมันเป็นคนสร้างมาด้วยกันปะเนี่ย ไอ้นี่ใช้เสียงคนแล้วก็มาตัดเป็นเพลงอย่างเงี้ย ปุยปุย เอ้ยบัดดีโซนิก พวกนายสองคนเป็นอะไรกันวะเนี่ยทำไมกูไม่รู้ที่มาที่ไปของพวกเองเลยฮะ เคยเห็นนะเคยมันผ่านนะแต่ผมไม่ได้แบบไอ้เชี่ย <laughs> ผมไม่อยากสนใจอ่ะมันแบบไม่ได้มีมที่ค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มนิดนึงมันก็ไม่เฉพาะกลุ่มหรอกแต่ว่าแม่คนเล่นนี่มันคิดยังไงได้วะเนี่ยที่ผ่าน มาริโอกับโซนิกดวบดวบกัน <laughs> โซนิกมันดูเขินนั่นนะ คือที่ผมเห็นอ่ะมันจะเป็นรูปที่คล้ายแบบเป็นโอ้ยโอ้โอ้แล้วเราก็ลงกดพลาดมันจะ <laughs> ไอ้ยินอ่ะโอ้โห หน้าดำคำเคียด ไอ้ที่มันนะที่มันนะเออ อันนี้กำลังคุยกันอยู่อะคุยสักอย่างหนึ่งภาษาภาษาเอเลี่ยน ดูดิเพลงมันสไตล์คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนึกว่าคนเดียวกันซะอีกเนี่ย โจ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  ปอยปอยปอย โอ้โอ้โอ้โห หน้าดำรัวๆเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจริงอ๋อไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้โอ้หน้าดำอีกแล้วมันน่ากลัวเกินไปมันจะฝันร้าย เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเพลงคนไทย แต่ไม่แม่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันมีพีคเนาะ มันพีคแค่ตรงหน้าเข้ามอดนั่นแหละไอ้หน้าเริ่มเพลงนั่นแหละ นั่นเลย ในเพลงนี่คือปกติมากฮะ ดีแล้วดีแล้วปกติดีแล้ว เออดีแล้ว กูรีบออกเลยหมาย โอเคผมถือว่าวัดนี้เนี่ยมันทำมาก็ประมาณนั้นแหละนะมันทำมา ไม่รู้ว่าจงใจหรือเปล่าแต่ว่า สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรในวีคนะฮะมันไม่มีอะไรข้างในนั้นเลยมันแค่เล่นเพลงปกติที่ พวกมึงทำอะไรกันอะ พวกมึงเอาลำไส้ออกมาจากป่าแล้วก็มาพันกันเหรอ โอ้ย พอแล้วกันวันนี้โอเคฮะบ๊ายบายเจอกันไม่เกียจปิดคลิปแล้ว